เดี๋ยววันนี้จะพาพี่น้องไปดูต้นทุเรียนที่ ปลูกโดยใช้เศษที่เผาถ่านแล้วก็ใช้เศษดิน ที่เหลือจากการเผาถ่าน ทุเรียนสวยแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่น้องไปดูด้วยกันนะครับ ครับสวัสดีครับช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ อาวันนี้นะครับเป็นเรื่องแปลกใหม่นะครับ ซึ่ง ได้ลองใช้โดยเอา เศษถ่านหินและขี้เถ้านะครับตลอดจนเศษดิน ที่เผาถ่านนะครับ ไปสร้างเนินปลูกทุเรียน ทำให้ทุเรียนสวยมากนะครับพี่น้อง ก็เป็นเรื่องแปลกใหม่นะครับก็เลยนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับ ได้เรียนรู้ด้วยกันเพราะว่า ปัญหาเกี่ยวกับทุเรียนนะครับก็คือปัญหาเรื่องดินที่ปลูกนะครับพี่น้อง หากว่าดินในพื้นที่ตรงไหนปลูกไม่เป็นแล้วปลูกแบบไหนก็ไม่เป็น แต่ใช้วิธีการนี้นะครับ ดูแล้ว ค่อนข้างจะได้ผล อนาคต ได้กินผลแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนะครับทุเรียนที่ปลูกโดยใช้ขี้เถ้าขี้ถ่าน เศษดิน ที่กลบจากการเผาถ่านนะครับ มาสร้างเนินให้ทุเรียนนะครับ ให้ทุเรียนเขาสวย นะครับพี่น้องไปดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้องดูทุเรียนนะครับพี่น้อง ปลูก โดยใช้เศษถ่านนะครับพี่น้องที่เป็นดำๆก้อนเล็กๆนี่เป็นเศษถ่านนะครับ เอามาสร้างเนินแล้วก็ปลูกทุเรียน นี่แหละครับสวยงามมาก นะครับยังไม่ทันถึงหนึ่งปีนะครับ ยิ่งมีเศษดินที่เราเผาถ่านด้วยนะครับที่ ละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ เป็นก้อนเหมือนกับลูกรัง เรามา สร้างเนินนะครับแล้วก็ปลูกทุเรียน ลักษณะนี้นะครับพี่น้องไม่ต้องพึ่งดิน ภูเขาไฟนะครับใช้ดินเราธรรมดาก็ได้ ก็เนื่องจากว่า เศษขี้เถ้าเหล่านี้นะครับ นอกจากจะป้องกันโรค ใบหงิกใบงอแล้วนะครับก็ยังเป็นปุ๋ยให้ทุเรียน นี่แหละครับพี่น้องดูใบเขาเขียวเข้มสวยมาก นะครับ ก็เป็นทุเรียนที่ยังไม่ทันถึงหนึ่งปีนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูต้นนี้อีกนะครับนี่พี่น้องดูได้ นะครับสวยงามมากนะครับพี่น้องจึงนำเสนอให้พี่น้อง ได้เป็นแนวทางนะครับ นี่แหละครับ เราใช้ขี้เถ้าขี้ถ่านจากการเผาถ่านบ้านๆธรรมดา นะครับมาสร้างเนินปลูกทุเรียน นะครับทุเรียนสวย สวยแบบผิดปกติก็เลยนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับพี่น้องดูดินนะครับเป็นดินที่กรอบ ก็เนื่องจากว่าดินพวกนี้เป็นดินที่ เศษดินหลงเหลือจากการเผาถ่านนะครับ นี่แหละครับพี่น้องดู ก็จึงนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ พี่น้อง วันนี้ก็พาพี่น้องมาชมนะครับ อาทุเรียนปลูกได้ยังไม่ทันถึงหนึ่งปีนะครับ สวยงามมากเพราะว่าเราใช้เศษถ่าน ใช้เศษดินที่หลงเหลือจากการเผาถ่านนะครับ ก็เลยทำให้ทุเรียนเขาแตกยอด เดี๋ยวพาพี่น้องเดินชมดูนะครับ นี่แหละครับ อันนี้ก็เหมือนกัน สิบกว่าต้นนะครับ ลองปลูกดูนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ ก็เป็นขี้เถ้าเศษถ่านทั้งนั้นนะครับ มาทำเป็นปุ๋ยแล้วก็สร้างเนินให้ทุเรียนนะครับ ให้พี่น้องได้ดูเป็นแนวทางนะครับ พี่น้องครับ ก็จากช่องสุดาฟาร์มนะครับ มีเรื่องราวดีๆ ก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ พี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ